สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาแคสเกมกันเนาะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เกมจีบสาวนะคะ Caster Love อันนี้ขอขออนุญาตข้ามนะคะ อ้าวอันนี้ผิดเอาใหม่ ชื่อของคุณคืออนาตา อานาตา ขอลดเสียงเกมหน่อย ชื่อนี้ฟังดูอาจจะขี้เหร่ไปสักนิด คุณอาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อ ของคุณเพื่อความสมจริงก็ได้นะ เอาล่ะ มาเริ่มเกมกัน โอเคขอข้ามนะคะ ว้าว โรงเรียนนี้ใหญ่มากเลยนะฮะ ฉันอยากรู้ว่าห้องเรียนของตัวเองอยู่ตรงไหนจัง คุณหยิบกระดานที่จดเอาไว้ออกมา ก่อนจะ อะไรอะก่อนจะกลาดสายตาอ่าน ปีหนึ่งห้องสามศูนย์สองอืม ชั้นสามสินะ ถ้าอย่างนั้น ฉันน่าจะเดินไปสำรวจสักหน่อย คุณบอกกับตัวเองอย่างกระตือรือร้น ขณะ เดินถือกระเป๋าขึ้นบันไดไม่ ทีละ ชั้นไปทีละชั้น ในขณะเดียวกันนั้นเอง ใครสักคน วิ่งเข้ามาหาชนคุณ ด้านหลังอย่างจัง ตุ๊บ อืม เสียงผู้หญิง ว้าย คุณหันกลับไปมองเจ้าของเสียง แหลมอย่างประหลาดใจ แล้วก็พบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน อ่ะฮะ อ่าแย่จัง เออ โทษทีนะ ขออนุญาตกินน้ำนะคะ ขอกินน้ำก่อน คุณมองท่าทีลุกลี้ลุกลนของอีกฝ่าย ช่วยเก็บของ มองอีกฝ่ายเก็บของ เอายังไงอะ เอาใจดีไปก่อน ช่วยเก็บของด้วยกัน ให้ฉันช่วยไหม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แค่นี้สบายมาก ถึงแม้อีกฝ่ายจะพูดแบบนั้น แต่คุณก็ช่วยเก็บเอกสารบนทางเดินให้เธอ เออ ขอบคุณมากนะ ฉันซุ่ม ฉันนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลย อามีเธอเจ็บตรงไหนหรือเปล่า กับไม่เป็นไรหรอกเหรอ อ่ะ หวานหวานเลย เปล่าไม่ได้เจ็บตรงไหนหรอก ฉันโอเคดี เอาล่ะขอตัวก่อนนะ คุณมองอีกฝ่ายเดินจากไปอย่างงุนง คืออะไรงุนง ในตอนนั้นเองเป็นวันจ้า ในตอนนั้นเอง คุณเห็นเอกสาร หนึ่งแผ่นหล่นอยู่บนพื้น คุณจึงหยิบขึ้นมาดู งั้นเดี๋ยวจบกัน แค่นี้ก่อนดีกว่า